มา อมองอัส โอเค คือไม่ได้ทำช่องนี้มานานแล้ว แล้วมาทำแบบเสียงอาจจะเปลี่ยนไปนิดนึง เพราะผมเข้า ป.4 แล้วไง เสียงมันก็เลยสูงขึ้นนะ โอเค ไป เพลย์ ออนไลน์ จะให้เลือกอยู่สองโหมดว่าเล่นคนเดียวหรือโหมด
อุ้ย พี่หยงมาแล้ว พี่หยงฮอดกระนวนแล้ว อยู่หม่องคัดแยก
อะไรไม่รู้ หรือโหมดธรรมดา โหมดพิวสิก สาธารณะ ก็กดส่งไป แต่เข้าโหมดนี้
อยู่นี่นี่เนาะ
สาธารณะ โอเค แล้วก็เลือกยานได้ว่าจะไปลงยานไหน นี่ แล้วเลือกฆาตกรได้ว่าจะเอากี่คน ซึ่งผมจะเอาหนึ่งคน เพราะมันยากไป เอ้ย ไม่ใช่ มันถ้าเอาสองคนมันยาก มันยากไป นี่ไง โอเค เลือกสีได้ว่าจะเอาสีอะไร ซึ่งผมจะเอาสีฟ้า นี่สีฟ้า Imposter เฮ้ย เป็น Engineer ว่ะ Engineering Engineering นะ Engineering โอเค ออกซิเจน ถ้ามีแจ้งเตือนแบบนี้ก็แปลว่า Imposter ตัดสายออกซิเจน แล้วมันมีคนออกอีกแล้ว อ้าว โอเค ห้องไฟมี quest ไหมวะ นี่ไงมีละ ห้องนี้ก็จะต่อสายตามสี Engineer สามารถลงท่อได้ ดูกล้องดิ สีแดงอยู่ cam 1 2 3 4 สีดำอยู่ cam 2 สีเขียวกำลังมองกล้อง โอเค ต่อไป quest อีกแล้วเออ การเป็น engineer ก็ดี เพื่อนน่าจะแบบแก้ออกซิเจนได้แล้วมั้ง โอเค impostor บางทีเขาก็ตัด บางทีเขาก็ไม่ตัด มันก็แล้วแต่อารมณ์ มันก็แล้วแต่การวางแผน Engineering เราเป็น Engineering นะ ต่อไปข้างบน quest ใกล้จะเสร็จแล้ว ถ้าไม่โดนลอยฆ่าก่อน หรือโดนอะไรไม่รู้ ต่อไป ตก quest ตรงไหนวะ ห้อง O2 ไป ห้อง O2 ตรงไหนวะ O2 O2 เดี๋ยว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  O2 ทำไมสีน้ำตาลเดินมา เอาใครกดปุ่ม ใครกดวะ ใครกดเนี่ย เอาโหวต เอา เอามีคน skip สองคน อ๋อ ลงท่อให้ดูเลยเนี่ย เขาจะเชื่อไหมว่าเราเป็น engineer น่าจะเชื่อมั้ง ไม่รู้อะ Engineering และ ลงท่อไม่ได้ด้วย สีเขียวดูแปลกๆ โอเค ลงท่อต่อหน้าเลยเขาจะเชื่อไหมวะ ไม่รู้อะ เหลืออีกเควสเดียว ไปที่ห้อง O2 แมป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 โอเค O2 ทิ้งขยะหาเศษ เควสเสร็จแล้ว ทีนี้ก็ไม่มีเควส เฮ้ยเพื่อน ลงท่อต่อหน้า <laughs> แกล้ง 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 ลงท่อต่อหน้า เอ้า เขาเชื่อว่ะ เขาเชื่อ <laughs> เดี๋ยว นี่จะโหวตผมใช่ไหม ผมไม่ได้เป็น impostor ผมแค่ลงท่อเฉยๆ พิมพ์ไม่ได้ด้วยเนี่ย เอ้ย ไม่เป็น impostor อย่ามาถือสา ผมไม่ได้เป็น impostor อย่ามาถือสาผม เข้าใจไหม โอ้โห ดูมัน อย่ามาถือสาผม สคิปเลยนะ ผมไม่ได้เป็น impostor แกล้งเขาดีกว่า แกล้ง Engineer บอกแล้วว่าเป็น engineer เฮ้ย มันก็ไม่เชื่อว่ะ ลงท่อต่อหน้าดีกว่า มันจะเชื่อไหม ไปดูกล้องดีกว่า เผื่อจะมีอะไร ถ้าเขาเชื่อว่าเป็น impostor นี่ยังฮาเลยนะ อะไรวะ ใครตาย เฮ้ย สีเขียวตาย โดนฆ่าจากใครอะ ถ้าใครอยู่ใกล้สีเขียวเป็นคนนั้นคือ มันมีแค่หนึ่งคนน่ะ เดี๋ยวมั่วๆแล้วกัน เฮ้ย ดูโหวตตัวเอง ตอนนี้ไม่เชื่อ ตัดสายเกมจะตัดอะไรนักหนา จะตัดอะไรนักหนาเขารู้กันหมดแล้ว โอเค เดี๋ยวเพื่อน โอ้โห สีน้ำตาล โอ้ ไม่ถั่ว ไม่ถั่ว ถั่วซื้ออะไรบ้างวะ มี 200 ถั่วซื้อนี้ได้ ซื้อมาเลยถั่ว นี่ แล้วถั่วซื้ออะไรได้บ้าง ไหนละถั่ว ถั่ว ถั่ว ไม่ ถั่วซื้อได้แค่นี้เหรอ โอเค มาลอง skin ใหม่ดูดิ เซิร์ฟไหนว่างไหมวะ พอเตอร์สองคน เอ้ย เข้าได้
ขณะนี้พัสดุของคุณอยู่ที่กระนวนพะนะคุณ
หมวกล่ะ เอ้า ยังไม่ทันแต่งตัวเลย โอ้ย my god เฮ้ย เป็น impostor <laughs> จังหวะนี้ก็ต้องแยกทาง O2 ไม่ได้สนใจ O2 แล้วเราก็ลงท่อ เพื่อนเราฆ่าได้หนึ่งคนว่ะ ไหนดูสิ Where are the body? เดี๋ยว ใครโหวตผม ไม่ ไม่ ผมไม่ใช่ impostor โหวตเอ้ย ไม่ใช่ impostor นะ คุณจะโหวตผมมั่วๆ อย่างนี้ไม่ได้นะ สูตรดิ เจฟคิว เจฟอะ เจฟคิลลิ่งนอร์มอน ลาก่อนนะครับพี่น้องเอ้ย ผีหลอกวิญญาณหลอน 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 โอ้โห บังอาจมาโหวต อี อี ตาย ตายไป แต่เดี๋ยวก็ทำให้สำเร็จ ห้องนี้มันอยู่ ปิดประตู ไม่ให้ ไง เออ ไง ประตู เจ้าอะไร หืม หืม เอา งง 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 งงอะไรงั้น ดับไฟเลยนี่ ดับไฟ มันก็โดนเกรียน ทำไมเพื่อนเราไม่ฆ่าตอนมืดเลยวะ อย่าบอกนะว่าเขาจะโหวตสี โหวต เอ้ย รู้ได้ไงอะ เฮ้ย สีน้ำเงินรู้ได้ไงอะ เอาเกมนี่ครับเกม รู้ได้ไงอะ เฮ้ย นี่เกินไปแล้วนะ เกินไปแล้วนะ โหวต รู้ได้ไงอะ เออ อันนี้เป็นพยาน เฮ้ย รู้ได้ไงวะ คือสีน้ำเงินดูกล้อง เขาน่าจะดูกล้องแหละ แล้วก็ Imposter is sus อะไรวะ มีคนแบบพยายามจะใส่ร้ายเพื่อนของเรานะครับ Skip vote เออ skip เถอะ Don't kill เนี่ยเขาก็บอกแล้วว่าอย่า kill เออ เนี่ย skip Imposter is imposter ฮะ นี่คนนี้เขาใส่ร้ายกันแล้วใส่ร้าย <laughs> คือไม่ใช่คนนั่นไงเรียบร้อย ไปเลย ตัดทันที อันนี้เขาแกล้งทำแล้วเนี่ย ผีกดลงตาม
แม่ได้บ่ พี่โยง แม่ลองมึงอยู่เด้อ
สีเหลือง
มันได้จักมื้อพี่โยง
สีเหลืองกด
ได้มาสามมื้อบ่ เด้
Imposter kill ตอนนี้เขายังเชื่อว่า <laughs> ไม่ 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 เอาแล้ว Sex imposter ฉันรู้ว่าเจฟเป็น imposter killing นี่มันโหวตกันมั่วไปนะเนี่ย โหวตมั่วแล้วเนี่ย เจฟ อ้าว เจฟ is being friend เนี่ย เขาชมตัวเองว่า being friend คือเขาเชื่อว่าตัวเองไม่ใช่ imposter เอา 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 คือจะโหวตใคร คือไม่รู้อะ คือคนเนี้ยเขาไม่ใช่ imposter เลยเพื่อนเราเนี่ย ไอตัวเนี่ย ตัวขาวๆเนี่ย ไอตัวขาวๆเนี่ย เขาเชื่อว่าไอ้นี่เป็น imposter เนี่ย แล้วก็โดนโหวตทั้งคู่ คือมันไม่สมเหตุสมผลเลย โอ้ อ่ะ ดูอะไรกันต่อ คือโหวตอย่างเดียวไม่ทำทาสเลยเหรอ คนนี้เขากำลังรอโหวต คนนี้เขากำลังแบบ ดู คนนี้เขากำลังเดินไป สีเขียวโหวต อะไรอีกเนาะ เนี่ยเขาเริ่มสงสัยแล้ว เกม เขาเริ่มสงสัยเพื่อนเราเนี่ย คือไอคนเนี้ย กับไอคนเนี้ย กับแบบ เหมือนว่าแบบเป็นเพื่อนกันแบบ ไม่รู้ว่าแบบจะโหวตเนี่ย What เขาเริ่มสงสัยแล้ว เขาเริ่มสงสัยแล้ว เออ โดน คือคนเนี้ย คนเนี้ย คนเนี้ย โหวต โหวตกันไปเลย เนี่ย โหวตกัน โหวตกันไปเลย เอ้า เยี่ยม ไม่จบไม่สิ้น เพื่อนเราต้องฆ่าได้สักคนหนึ่งอะ เดี๋ยวสักคนหนึ่งอะ ตามติดวิญญาณ ออกจากยาน แล้วติดกำแพงล่องหนอีก อีกแล้วเออ เขาจะกดอะไรนักหนาเนี่ย โอ้ย ดูดิ เดฟโบด เดี๋ยว อีซับเนี่ย เขาเป็นรู ขนาดเห็นตาตกๆอะ I want doing update data เขากำลังอัปเดต data อยู่ โอเค อันนี้เขาเริ่มไว้ใจเพื่อนแล้วแหละ เป็นไงวะ คือไม่มีใครโหวต มันไม่โหวต I was doing update data เนี่ยเขายังบอกว่า update data I'm voting คนนี้เขาสงสัย ไอ้คนเนี้ย ไอ้ตัวเขียวๆเนี่ยสงสัย Yes อ้าว เรียบร้อย แตก แตก โอเค แค่นี้แหละสำหรับ อมองอัส นะ